ME LOVE BIRD'S สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับอ่านกกลุ่มนกบินอิสระนะครับโอ้โหนี่ฮะบินกันที่สะพานแดงนะครับทำการบินกันโอ้โหดูคนสิครับสังเกตบรรยากาศของคนนะครับ คนเยอะมากๆเลยครับอ่าวันนี้ก็เป็นการรวมตัวของกลุ่มนกบินย่านพระรามสองแล้วก็สถานที่ต่างๆนะครับ โดยมีพี่ปองเหินหาวนะครับนี่ครับพี่ปองเหินหาวนะครับท่านนี้นะฮะอ่าเป็นผู้นำเนาะเขาเรียกว่าผู้จัดเนาะจัดกลุ่มเรามารวมกันนะครับ วันนี้บินสนุกมากๆเลยครับ แล้วก็มีเหตุระทึกด้วย โอ้โหเนี่ยครับเห็นไหมครับ คนเยอะคนประมาณเป็นร้อยๆคนเลยครับ แล้วก็เนี่ยครับกลุ่มที่ผมบินนะครับ คือกลุ่ม sun conure นะครับ บินไปบินไปโอ้โหนะฮะแล้วสังเกตนะครับ ความเสี่ยงของการบินก็คือ โอ้โหเขาจะจำคนได้ไงในเมื่อคนเยอะขนาดนี้นะครับโอ้โหบินไปเนี่ยนี่กลุ่มฮันเขาก็ลงดีน่ารักเลยครับอ่ามะยมของผมก็ลงดีน่ารักเลยครับฮันหลังจากนั้นผมก็ปล่อยนกบินอิสระก็คืออ่านกแก้ว sun conure แล้วทีนี้เจอจังหวะครับลมตีแล้วก็โอ้กลุ่มเหยี่ยวกลุ่มอะไรคนเยอะนะฮะผลปรากฏก็ตอนสุดท้ายก็จบมาในภาพนี้ครับ ก็คือต้องไปตามรับกลับมา โอ้น่ารักเลยครับ ทั้งหมดหกตัว นะฮะโอ้น่ารักน่ารักเลยครับเข้าบ้านนะครับกลับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ